สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
ซูนีวิลเลียมและบรูซวิลมอร์ได้รับการต้อนรับจากเหล่านักบินอวกาศเจ็ดคนด้วยเสียงปรบมือและการโอบกอดหลังจากเดินทางมาถึงสถานีอวกาศนานาชาติบนแคปซูลอวกาศ Starliner ของบริษัทอเมริกันโบอิงนับว่าเป็นครั้งแรกที่ยานอวกาศซึ่งผ่านโครงการพัฒนาอันยาวนานได้รับความไว้วางใจให้บรรทุกผู้คนได้เนื่องจากในปีที่แล้วเป็นการทดสอบบินที่ไม่มีลูกเรือ นอกจากนี้ผู้จัดการภารกิจได้ออกมากล่าวว่าแคปซูลอวกาศ Starliner ประสบปัญหาด้านเทคนิคเล็กน้อยระหว่างการเดินทางรวมถึงมีการรายงานว่ามีฮีเลียมรั่วไหลอีกทั้งระบบระบายความร้อนยังมีการใช้น้ำมากกว่าที่คาดการไว้ อย่างไรก็ตาม Starliner เทียบท่าที่สถานีอวกาศนานาชาติช้ากว่าที่วางแผนไว้หนึ่งชั่วโมง โดยนักบินอวกาศทั้งสองคนนั้นเป็นกัปตันของกองทัพเรือสหรัฐที่เกษียณแล้วตามธรรมเนียมของกองทัพเรือลูกเรือจะสั่นกระดิ่งขณะที่วิลเลียมและวิลมอร์เข้าไปในสถานีอวกาศ โดยนักบินอวกาศทั้งสองคนนี้จะใช้เวลาประมาณแปดวันก่อนเดินทางกลับมาสู่โลกพร้อมด้วยการหาวิธีการในการให้อาหารสดบนเครื่องบินอีกด้วย